เรื่องราวมากมาย ที่เรานำมาเล่าให้ฟัง ที่จะทำให้คุณสุขสันต์ แบ่งปันเรื่องดีๆ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆ ซึ่งนำเรื่องราวดีๆมีคุณค่ามาอ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังเป็นประจำนะคะ ตอนนี้กำลังอ่านสืบสานปณิธานธรรม ซึ่งเป็นชีวประวัติของพระเถราจารย์ซิงหวิน แห่งวัดโฟกวงซันที่ไต้หวันนะคะ ในตอนที่แล้วก็เป็นตอนที่กล่าวถึงการเดินทางไปจีนแผ่นดินใหญ่ของท่านพระเถราจารย์ซิงหวินและคณะ ซึ่งก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างมากเลยทีเดียว และรัฐบาลจีนก็ให้ความสนใจมาก เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเรามาฟังต่อกันเลยค่ะสืบสานปณิธานธรรม ชีวประวัติคณาจารย์ซิงหวิน ผู้แต่ง ฝูจืออิง ผู้แปลอาจารย์อุสาโลหะจรูน ผู้ตรวจทาน ภิกษุณีอัมพิกาอัคคชินยาน จัดพิมพ์โดยมูลนิธิส่งเสริมพุทธศาสนาเพื่อสังคม ในพระสังฆราชูปถัมภ์ตอนที่เข้าพบท่านหลีเซียนเนียน ประธานพรรคคอมมิวนิสต์ และประธานหยางซั่งคุน พระเถราจารย์ซิงหวินได้พูดอย่างตรงไปตรงมา ถึงเรื่องการทำลายศาสนาในช่วงปฏิวัติวัฒนธรรม ท่านขอร้องให้มีนโยบายต่อศาสนาที่แน่ชัดออกมา มอบวัดวาอารามคืนให้ผู้ออกบวชดูแล ถึงขนาดกล่าวเตือนด้วยความจริงจังว่า พวกท่านที่เป็นคอมมิวนิสต์ไม่ศรัทธาศาสนาไม่เป็นไร แต่ต้องเข้าใจศาสนา ท่านเจ้าผู่ซูกล่าวชมการเยือนครั้งนี้ว่า เป็นมาลัยหมื่นลี้ผูกวาสนา พระเถระเสวี่ยฝาน เจ้าอาวาสวัดซีเสียหนานจิง กล่าวด้วยความซึ้งสะเทือนใจว่า ท่านได้สั่นสะเทือนความกล้าของพุทธศาสนาที่จำศีลมานาน เป็นลมตะวันออกที่วงการพุทธศาสนาจีนอยากหยิบยืมพอดี การเยือนครั้งนี้ให้ความทรงจำที่ลึกซึ้งแก่ทุกวงการในแผ่นดินใหญ่ ไม่ว่าจะกล่าวบรรยายกับกลุ่มชนที่พบ หรือรับเชิญไปแสดงธรรมกับนักศึกษาวิทยาลัยสงฆ์ หรือกล่าวปราศัยในพิธีต้อนรับ สนทนากับผู้นำ มีทั้งชื่นชมสอนสั่งเสนอแนะ ล้วนทำได้ถูกกาลเทศะ รอบคอบ ไม่ตกหล่น แสดงออกถึงความรู้ที่ล้ำลึกมีปฏิภาณไหวพริบ นอกจากการแลกเปลี่ยนทางความคิด การเดินทางครั้งนี้ยังได้คืนกำไรให้เห็นเป็นวัตถุด้วย ตลอดทางท่านได้ไปวัดทั้งเก่าทั้งจนหลายแห่ง ทุกวันท่านจะเตรียมอั่งเปาเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นผู้ออกบวชจริงหรือปลอม ล้วนทำบุญผูกสัมพันธ์ให้หมด ได้มอบพจนานุกรมศัพท์โฝกวงไปสิบกว่าชุด และหนังสือที่ท่านแต่งเองด้วย ที่ถวายให้วัดซีเสีย มีหอวี่โฝหนึ่งหลัง รถยนต์ใหญ่เล็กอย่างละคัน ยังได้มอบ สองหมื่น ดอลลาร์ให้กับสมาคมวรรณกรรมสมัยใหม่ ให้สมาคมพุทธศาสนาแห่งประเทศจีนแสนดอลลาร์ และรถบัสท่องเที่ยวหนึ่งคัน ส่วนดินแดนอันเป็นบ้านเกิดของท่าน กลับได้รับ สองแสนห้าหมื่น หยวน ไห่อันบ้านเกิดของอาจารย์ท่านได้รับแสนหยวน นอกจากนี้ยังมีโรงเรียนคนหูหนวกเป็นใบ้ รถขนส่งและรถพยาบาลที่ท่านได้มอบให้เป็นต้น ศาสตราจารย์หวังเหยาเจ้าหน้าที่วิจัยสถาบันวิจัยตุนหวงประเทศจีน วิทยาลัยชนชาติปักกิ่งทิเบตศึกษา กล่าวถึงท่านเจ้าพระคุณว่า ท่านเป็นผู้ทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นกลับชาติมาเกิด อีกทั้งเปรียบว่า คนจีนใช้ใจต้อนรับท่าน ท่านใช้ใจโอบกอดพี่น้องร่วมชาติ หวังเหยามองว่าการเยือนครั้งนี้มีความหมายที่นำมาให้แก่คนจีนทั้งประเทศ คือชนชาติหนึ่งที่ประสบเคราะห์กรรม ถูกรังแกข่มเหงมานับร้อยปี จากความพยายามของท่านเจ้าพระคุณที่เชิดหน้าชูตาอยู่ในสากล ที่สุดได้แสดงศักดิ์ศรีความเป็นคนจีนออกมา ถึงแม้ว่าจะใช้ชื่อคณะเยี่ยมญาติเผยแผ่ธรรม ท่านเจ้าพระคุณจะต้องกลับไปเยี่ยมญาติที่บ้านเกิดซึ่งจากกันมานานปี อีกทั้งต้องกลับไปวัดซีเสีย สถานที่ที่ท่านออกบวชเมื่อห้าสิบปีก่อนด้วย ทั้งสองแห่งนี้ได้ปรากฏบรรยากาศที่สะเทือนใจคน ลู่เคิงบรรณาธิการนิตยสารรายเดือนของฮ่องกง ได้บันทึกภาพความเป็นจริงในวันที่ท่านเจ้าพระคุณกลับบ้านเกิดที่เจียงตูว่า ผมมีประสบการณ์การเป็นนักข่าวมาห้าสิบเอ็ดปี นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นบรรยากาศชนิดขนคนออกมาทั้งเมือง ผู้คนเรือนหมื่น ตรอกซอยว่างเปล่า ตอนที่ขบวนไปถึงเจียงตู ผู้คนยืนเรียงรายกันต้อนรับ แต่ละฝั่งมีคนยืนออกันสองสามชั้น บางคนยื่นหน้าออกมาจากตึกสูง บางคนปีนขึ้นต้นไม้ดู เสียงปรบมือเสียงชัยโยร้องดังกระหึ่ม เมื่อได้พบกับมารดา ท่านได้มอบช่อดอกไม้ให้ กุมมือของมารดาแน่น พูดได้คำเดียว ลูกกลับมาแล้ว ไม่มีคำพูดใดๆอีก มารดาผู้ชรากล่าวว่า กลับมาก็ดีแล้ว กลับมาก็ดีแล้ว หยาดน้ำตาคลอหน่วย ความทุกข์ความคิดถึงสุดบรรยาย ความรู้สึกแห่งความพลัดพรากเล่าไม่หมด ต่อมาทั้งสองคนออกมาพบกับทุกคนที่ระเบียงดาดฟ้า ลูกศิษย์ฝ่ายสงฆ์ร้องเพลงสรรเสริญแม่ ถังเต๋อกังและผมร่วมกันอ่านบทกวีอวยพรการพบหน้ากันของแม่ลูก ท่านไม่เสียชื่อนักการศาสนาที่เข้าลึกถึงมวลชน ใช้ภาษาที่มีสำเนียงบ้านเกิดเมืองหยางโจว กล่าวว่า ผมคือหลี่กัวเซินไง ผู้เฒ่าคนหนึ่งกล่าวทั้งน้ำตาว่า เมืองหยางโจวของเรานับว่าได้มีคนดีเช่นนี้เกิดขึ้น เมื่อท่านเจ้าพระคุณกล่าวคำอำลากับชาวบ้าน สตรีที่แต่งกายสุภาพเรียบร้อยคนหนึ่ง อุ้มเด็กน้อยวัยราวสามขวบ ยื่นส่งให้ท่านเจ้าพระคุณ ท่านเจ้าพระคุณใช้ใบหน้าตนเองหอมแก้มเด็กน้อย มีกล้องอย่างน้อยยี่สิบกล้องแย่งกันถ่ายรูปรูปนี้ สู้ฮวาพี่สาวคนโตที่แต่งไปไกลถึงกวางซีเมื่อหลายปีมาแล้ว แม้ว่าจะดีใจยิ่งนักที่กัวเซินน้องชายได้เป็นพระเถระผู้ใหญ่ เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก จากกันนานนับสิบปี กลับมาพบกันใหม่ ในจิตใจยังรู้สึกเจ็บปวด ผมของฉันขาวหมดแล้ว เขาก็แก่แล้ว ในความทรงจำของฉัน เขายังคงเป็นเพียงเด็กเล็กๆคนหนึ่ง ขณะเดินไปบนทางเล็กๆที่ร่มรื่นในสวนสาธารณะหวี่หัวไถ ในเมืองหนานจิง พูดคุยถึงความรู้สึกของพี่น้องที่ได้พบกันอีกครั้ง หลังจากที่จากกันไปนาน อีกครั้งที่นางไม่อาจกลั้นน้ำตาไว้ได้ วันที่กลับไปวัดซีเสีย อธิการบดีวิทยาลัยพระวินัยในสมัยนั้น และพระธรรมจารย์ที่เคยลงโทษท่าน ล้วนให้การต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ ด้วยถือเป็นเกียรติ เชิญท่านนั่งในที่ประธาน ตอนที่ลุกขึ้นกล่าวปราศัย เพราะสำนึกในพระคุณของวัดซีเสีย ค่าน้ำนมแห่งพระธรรมคุณท่วมท้น น้ำตาเอ่อท้น บรรดาศิษยานุศิษย์ ทั้งบรรพชิตคฤหัสถ์ต่างหมองเศร้าไปด้วย หลังจากนั้นจึงกล่าวแสดงธรรมต่อบรรดาศิษย์ผู้น้อง พุทธสาวกรุ่นใหม่ของวัดซีเสีย กล่าวให้กำลังใจจากใจจริงแก่ทุกคนว่า ใช้แสงแห่งซีเสีย ส่องสว่างอนาคตของพุทธศาสนาจีนที่กำลังจะมาถึง นอกจากนี้วันที่กลับไปวัดเจียวซันที่เมืองเจิ้นเจียง ได้พบปะกับเหล่าอาจารย์ที่เคยสวดมนต์ไหว้พระกับท่าน สนทนาถึงความซุกซนเกเร การแอบลงเรือข้ามฟากเมื่อครั้งที่ยังเรียนอยู่ที่วัดเจียวซัน โดยไม่ปิดบัง สร้างเสียงหัวเราะครื้นเครงจากการได้ติดตามการท่องเที่ยวเยี่ยมญาติเผยแผ่ธรรมที่แผ่นดินใหญ่กับท่านเจ้าพระคุณในครั้งนี้ ศาสตราจารย์ฟูเหวยซวิน แห่งมหาวิทยาลัยเทียนผู่สาขาศาสนา มีความรู้สึกมากมายผุดขึ้น ได้เขียนบทความเรื่องการพลิกฟื้นคืนชีวิตพุทธศาสนาจีน ขณะอยู่บนเรือท่องแม่น้ำแยงซีเกียง ได้สรุปการเดินทางครั้งนี้ว่าเป็นการจุดประกายชี้นำที่มีความหมายทางประวัติศาสตร์สี่ประเด็น คือหนึ่งเป็นสัญลักษณ์สื่อให้รู้เป็นในถึงการพลิกฟื้นชีวิตพุทธศาสนาจีนที่ได้รับการหนุนจากภายนอก โดยทางอ้อมยกระดับความกล้าของพุทธศาสนาจีน เนื่องจากกฎระเบียบที่ยุ่งยากซับซ้อน ระบบเศรษฐกิจการเมือง วงการพุทธศาสนาจีนบนแผ่นดินใหญ่จึงไม่อาจใช้พลังที่มีอยู่ในตัว หาทางพลิกฟื้นให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นได้อีก การหนุนจากภายนอกที่มีท่านเจ้าพระคุณเป็นสัญลักษณ์ ช่วยเร่งให้เกิดผล สอง การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมพุทธศาสนาจากการเยี่ยมชมพระพุทธบาท ศิลาจารึก และวัดโบราณนับพันปี ทำให้พุทธศาสนิกชนไต้หวันและต่างแดนได้เข้าใจถึงความมีอยู่ของความยิ่งใหญ่ ในอารยธรรมพุทธศาสนาจีน หนังสือตำราที่คณะเยี่ยมเยือนได้มอบให้ มีส่วนช่วยให้วงการพุทธศาสนาแผ่นดินใหญ่ เข้าใจถึงการเคลื่อนไหวของพุทธศาสนายุคใหม่ และการพัฒนาอารยธรรมพุทธศาสนาจีน สาม การแลกเปลี่ยนวิชาการงานวิจัยพุทธศาสนา หลังจากลัทธิมาร์คครองอำนาจมา สี่สิบ ปี สถาบันวิทยาศาสตร์สังคมจีน กล้าที่จะเชื้อเชิญคนในวงการพุทธศาสนา จัดสัมมนาทางวิชาการอย่างเป็นทางการ ซึ่งครั้งนี้เบิกฤกษ์เป็นครั้งแรก เป็นการถกวิเคราะห์กันในปัญหาความสัมพันธ์ของศาสนาสมัยใหม่ และพัฒนาการของศาสนากับเศรษฐกิจสังคมเป็นต้น ช่วยวงการนักวิชาการแผ่นดินใหญ่ ขจัดความไม่รู้และความโน้มเอียงในการมองว่าศาสนาคือสิ่งงมงาย สี่ ก้าวข้ามความจริงทางการเมืองของดินแดนสองฝั่ง ในสถานการณ์การเมืองของดินแดนสองฝั่งที่กำลังเผชิญหน้ากันในปัจจุบัน การเป็นเอกภาพทางศาสนาเท่านั้นที่ไม่มีข้อโต้แย้ง ที่สุดผู้ที่สามารถรับบทเป็นผู้ผ่อนปรนกระทบกระทั่ง จึงดูเหมือนว่ามีเพียงกลุ่มองค์กรพุทธศาสนาเท่านั้นเหมาะสมที่สุด ในขณะที่คณะเยี่ยมเยือนไปกันมากมาย สื่อมวลชนที่ฝักใฝ่แผ่นดินใหญ่ของไต้หวันและฮ่องกง กลับถือโอกาสแสดงความเห็น บ้างโจมตีว่าท่านเจ้าพระคุณมีสถานะเป็นคณะกรรมการก๊กมินตั๋งไปแผ่นดินใหญ่ได้ยังไง ภายหลังมีรายงานว่าผู้บริหารพรรคระดับสูงที่ดูแลฝ่ายกฎระเบียบกล่าวว่าท่านเจ้าพระคุณไม่ได้ทำผิดกฎระเบียบของพรรค กริยาที่แสดงออกในแผ่นดินใหญ่ก็ทำได้เหมาะสม คณะเยี่ยมญาติเผยแผ่ธรรมเมื่อเสร็จสิ้นกำหนดการได้เดินทางกลับลอสแองเจลิสโดยผ่านทางฮ่องกง สุยเจียถุน บรรณาธิการสำนักพิมพ์ซินฮัวสาขาฮ่องกงในขณะนั้น เป็นผู้จัดงานเลี้ยงต้อนรับท่านเจ้าพระคุณ พูดถึงความคิดในตอนนั้น เขากล่าวว่า ผมมองท่านเจ้าพระคุณเป็นพระเถระผู้ใหญ่รูปหนึ่งเป็นกรรมาธิการคณะประเมินรัฐบาลกลางก๊กมินตั๋ง เป็นผู้มีอิทธิพลพอสมควรในรัฐบาลและก๊กมินตั๋งของไต้หวัน ในการเป็นคู่ต่อสู้ในแนวรบเดียวกัน เนื่องจากสุยเจียถุนและท่านเจ้าพระคุณต่างเป็นคนเจียงซูเหมือนกัน เขาหวนรำลึกว่า พอหลังจากที่เราได้พูดคุยกันด้วยสำเนียงท้องถิ่น จึงเหมือนรู้จักกันมานาน ขณะนั้นท่านเจ้าพระคุณกล่าวเชื้อเชิญตามมารยาทว่า ถ้าคุณสุยสะดวกเชิญไปเที่ยววัดซีไหลสักครั้ง คุณสุยเองก็ตอบรับด้วยความยินดี ผู้ที่มีน้ำใสใจจริงอย่างท่านเจ้าพระคุณ เมื่อกลับถึงอเมริกาจึงได้ส่งหนังสือเชิญไปถึงสุยเจียถุน แสดงความขอบคุณอีกครั้งกับการต้อนรับที่ฮ่องกง ทั้งแสดงความตั้งใจเดิม โดยเชิญให้ไปอเมริกา ขณะนั้นเป็นช่วงก่อนเหตุการณ์เทียนอันเหมิน บรรณาธิการสุยยังใช้สำนักงานเป็นที่ติดต่อจดหมายนี้อยู่ ยังกล่าวยิ้มยิ้มด้วยความไม่ใส่ใจว่า จดหมายนโยบายต่อต้านของซิงหวินมาแล้ว หลังเหตุการณ์เทียนอันเหมิน เจ้าหน้าที่ระดับสูงภายในรัฐบาลจีนเกิดความขัดแย้งกันขึ้น ฝ่ายเปิดเผยเพลี่ยงพล้ำ เนื่องจากสุยเจียถุนเห็นใจกลุ่มเคลื่อนไหวเหตุการณ์เทียนอันเหมิน ไม่ได้ห้ามผู้ร่วมงานในสำนักพิมพ์ที่สนับสนุนการเคลื่อนไหวต่อต้านในฮ่องกง จึงมีชื่ออยู่ในรายชื่อที่จะถูกคิดบัญชีหลังฝนฟ้าสงบ เขารู้สึกว่าหมุนเคว้งไร้ที่พึ่งพิง เดือนพฤษภาคมในปีถัดมาจึงบินไปอเมริกาอย่างเงียบเชียบ ใช้การลาพักร้อนเป็นข้ออ้าง ท่านเจ้าพระคุณให้การต้อนรับ ให้เขาพำนักที่วัดซีไหลตามที่ได้เชื้อเชิญ ตอนนี้ทั้งแผ่นดินใหญ่ ฮ่องกงอเมริกาจนถึงไต้หวัน เหมือนหม้อระเบิด ตามหาตัวสุยเจียถุนกันจ้าละวัน เขาเป็นบรรณาธิการสำนักพิมพ์ซินฮัวเจ็ดปี ได้รับการต้อนรับจากทุกวงการในฮ่องกง อายุพรรคคอมมิวนิสต์ของเขายาวนานกว่า ห้าสิบ ปี เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่ผละจากจีนแผ่นดินใหญ่ นับตั้งแต่หวังหมิงที่ลี้ภัยในรัสเซียในยุคปี ห้าสิบ หลินเปียวเสียชีวิตในมองโกเลียยุคปี เจ็ดสิบ เป็นต้นมา เมื่อสุยเจียถุนหายไปอย่างปริศนา คนจำนวนไม่น้อยหลับไม่เป็นสุข แรกเริ่มไม่มีคนรู้ว่าเขาไปพักอยู่ในวัด หลังจากนั้นสิบกว่าวัน ท่านเจ้าพระคุณได้แสดงน้ำใจของความเป็นเจ้าถิ่น พาสุยเจียถุนไปเที่ยวซานดิเอโก ระหว่างทางถูกนักท่องเที่ยวฮ่องกงจำได้ รูปถ่ายปรากฏบนหนังสือพิมพ์ฮ่องกง นับแต่นั้นมาทางวัดไม่เป็นอันสงบสุข เสียงโทรศัพท์ดังทั้งวันทั้งคืน สอบถามที่อยู่ของสุยเจียถุน ท่านเจ้าพระคุณจึงปรึกษากับเขาว่า ผู้ออกบวชไม่กล่าวเท็จ เห็นชัดว่าคุณอยู่กับอาตมาที่นี่ อาตมาหลอกคนอื่นว่าคุณไม่อยู่ที่นี่ไม่ได้ การหลีกเลี่ยงโทรศัพท์ก็ไม่ใช่วิธีที่ดี ควรทำอะไรสักอย่าง สุยเจียถุนจึงเห็นชอบให้ลู่เคิงและท่านเจ้าพระคุณเป็นตัวแทน เปิดแถลงข่าวสื่อมวลชน ในงานแถลงข่าวของเขาได้ประกาศหลักการสี่ข้อ คือ ข้อหนึ่ง ไม่แสวงหาการปกป้องทางการเมือง ข้อสอง ไม่ขายความลับของประเทศ ข้อสาม ไม่ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน ข้อสี่ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับผู้เคลื่อนไหว งานแถลงข่าวเปิดไปแล้ว เจตนารมณ์ก็แสดงแล้ว แต่วงการภายนอกยังคงพากันวิพากษ์วิจารณ์ท่านเจ้าพระคุณซิงหวินว่า ในเมื่อเป็นผู้ออกบวชที่ก้าวจากสามโลกแล้ว ทำไมยังไปยุ่งกับการเมืองอีก ถึงขนาดสงสัยว่าท่านมีอะไรแอบแฝง เหตุการณ์ผ่านไปหลายปี ท่านเจ้าพระคุณไม่รู้สึกเสียใจกับเรื่องนี้ ท่านว่าประตูพุทธะมีแต่ความเมตตากรุณา เป็นจริยธรรมตลอดมา ที่จะต้องเปิดรับผู้ตกทุกข์ได้ยาก อาตมาไม่ได้ถือว่าคุณสวีเป็นนักการเมือง ถือว่าเป็นผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเท่านั้น แม้ว่าท่านเจ้าพระคุณจะแสดงออกอย่างเด่นชัดที่จะไม่ยุ่งการเมือง เคยปฏิเสธที่จะให้ยืมใช้วัดซีไหลเป็นจุดชุมนุมของกลุ่มบุคคลที่ลี้ภัยในอเมริกา และยังปฏิเสธการทำบุญอุทิศกุศลให้กับผู้วายชน ในเหตุการณ์เทียนอันเหมินที่วัดซีไหล แต่ทางรัฐบาลจีนแผ่นดินใหญ่ยังคงคลางแคลงใจ ในปีถัดมาหนังสือประกาศการคัดชื่อสุยเจียถุนออกจากสมาชิกพรรคกล่าวว่าเขาได้แปลพรรคไปแล้ว ไปอยู่ในกลุ่มอำนาจฝ่ายต่อต้านอย่างเปิดเผย ตราบาปให้ท่านเจ้าพระคุณเป็นที่เรียบร้อย ทางรัฐบาลจีนห้ามเหยียบเข้าแผ่นดินใหญ่อีก การเอาใจสนิทชิดเชื้อขณะเดินทางเยี่ยมญาติเผยแผ่ธรรม ได้มาลายหายไปเพียงชั่วข้ามคืน นับตั้งแต่นั้นคนในวงการพุทธศาสนาพากันเงียบกริบ มีบางคนถึงกับรีบออกมาแสดงจุดยืน เพื่อไม่ต้องถูกดึงเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย แม้ว่าจะถูกแช่เย็นไปสองปี หลังจากนั้นท่านประธานาธิบดีเจียงเจ๋อหมินได้ประกาศยกเลิกข้อห้ามนั้น ท่านเจ้าพระคุณจึงได้กลับไปเยี่ยมมารดาที่บ้านเกิด แต่ตลอดทางได้รับการคุ้มครองอย่างใกล้ชิด ในนามดูแลตลอดการเดินทาง เห็นได้ว่ารัฐบาลจีนแผ่นดินใหญ่ยังคงมีความระแวงในตัวท่านอยู่ ทางฮ่องกงที่มีท่าทีอึมครึมไม่ชัดเจนต่อปัญหาประเทศจีนมาตลอด แต่เกี่ยวกับกรณีของสุยเจียถุนกลับแสดงความเห็นด้วยและสนับสนุนท่านเจ้าพระคุณ หลังเกิดเหตุการณ์ สถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งจัดให้มีการเลือกบุคคลในข่าว คะแนนของท่านเจ้าพระคุณเป็นรองท่านประธานาธิบดีเจียงเจ๋อหมินเท่านั้น ยังมากกว่าประธานาธิบดีหลี่เติงหุยเสียอีก หลายปีมานี้สุยเจียถุนพำนักอยู่ในอเมริกาไม่ค่อยออกสังคม เขารู้สึกซาบซึ้งใจในการเอาใจใส่ของท่านเจ้าพระคุณมาก ช่วงที่ผมเก็บตัวอยู่ที่อเมริกา ท่านเจ้าพระคุณเคารพในความคิดเห็นของผมตลอด ไม่เคยก้าวก่าย ทางด้านชีวิตความเป็นอยู่สุขภาพร่างกาย ท่านกลับให้การดูแลอย่างทั่วถึง หวนคิดถึงเรื่องนี้ แม้ว่าคนจำนวนมากยอมรับในคุณธรรมความกล้าของท่านเจ้าพระคุณ แต่ก็มีบางคนไม่เห็นด้วยกับการที่การกระทำนี้ก่อให้เกิดความระแวงสงสัยจากจีนแผ่นดินใหญ่ ทว่าจนถึงปัจจุบันนี้ นอกจากท่านเจ้าพระคุณแล้ว ยังไม่มีนักบวชบุคคลที่สองที่เคยได้รับความสนใจจากรัฐบาลจีนเช่นนี้ ประสบการณ์ไต้หวันของท่านสามารถเป็นกระจกสะท้อนการพัฒนาพุทธศาสนาจีนได้ ดังนั้น รัฐบาลแผ่นดินใหญ่จึงมีท่าทีต่อท่านแบบเอาใจใส่และเย็นชา ท่านเจ้าพระคุณเข้าใจดี จีนแผ่นดินใหญ่แม้ว่าจะเปิดประเทศ แต่ช่องว่างการพัฒนาศาสนามีไม่มาก พุทธศาสนายังคงหยุดนิ่งอยู่ที่วนอุทยานหรือวัตถุโบราณ ยังไม่ถึงความศรัทธา อย่างไรก็ตามพุทธศาสนาได้ซึมลึกลงสู่วัฒนธรรมของชาวจีนมานานนับพันปี ได้สั่งสมบุญวาสนามาเต็มอิ่ม จึงมีโอกาสที่จะเจริญรุ่งเรืองได้ ดังนั้นสิ่งที่ท่านเจ้าพระคุณจะต้องทำในตอนนี้ คือต้องหว่านเมล็ดพุทธะให้มากหน่อย ท่านยังคงจัดส่งหนังสือ นิตยสาร แลกเปลี่ยนในเนื้อหา ส่งให้จีนแผ่นดินใหญ่ฟรี เฉลี่ยแต่ละเดือนจะได้รับจดหมายขอบิณฑบาตสิบกว่าฉบับ ล้วนจัดให้ตามที่ต้องการ และได้ส่งปัจจัยไปช่วยเหลือพระสงฆ์หรือวัดเป็นประจำ ท่านได้ให้ทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่เรียนต่อในอเมริกาปีละ ยี่สิบ คน คนละ สามพัน ดอลลาร์ พร้อมทั้งให้ทุนการศึกษาแก่นักศึกษาของวิทยาลัยสงฆ์จีนแผ่นดินใหญ่ สองร้อย คน คนละ หกร้อย หยวนต่อปี งานเขียนของท่าน เช่น คาถาวัลบท รวมธรรมบรรยายของพระเถราจารย์ซิงหวิน หนังสือชุดโฝกวงเป็นต้น ที่จีนแผ่นดินใหญ่มีฉบับก๊อปปี้ วัดบางแห่งเก็บสะสมวารสารผู่เหมิน เหมือนของล้ำค่า ไม่ยอมนำออกให้คนทั่วไปดู มองไกลไปในอนาคต ท่านเจ้าพระคุณเห็นว่าถ้าเศรษฐกิจในแผ่นดินใหญ่ยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สถานการณ์การเมืองมีความผ่อนปรน โอกาสของการไปมาหาสู่ของดินแดนสองฝั่งเป็นไปได้สูง คนจีนที่มีวิสัยทัศน์ที่ถูกต้อง ล้วนเห็นด้วยกับการรวมเป็นจีนเดียว แต่การรวมเป็นหนึ่งนี้ ไม่ใช่คุณรวมฉัน หรือฉันรวมคุณ แต่เป็นการรวมอย่างสันติภาพเสมอภาค ก่อนการรวมเป็นหนึ่งเดียว สิ่งที่ควรทำให้ได้ คือต้องช่วยเหลือเศรษฐกิจซึ่งกันและกัน ต้องมีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกัน ต้องให้ความเคารพในด้านศาสนา ต้องมีประชาธิปไตยทางการเมือง ประเทศจีนไม่ใช่เป็นของคนจำนวนหนึ่ง แต่เป็นที่รวมของพี่น้องร่วมชาตินับพันล้านคน ปัญหาในอนาคตของดินแดนสองฝั่ง มีคนจัดท่านให้อยู่ในฝ่ายรวม ความจริงอาตมาไม่อยู่ในฝ่ายไหน เพียงแต่มีส่วนหนึ่งของจิตไต้หวันใจแผ่นดินใหญ่เท่านั้นเอง ในฐานะของผู้ออกบวช หลักการที่ท่านเจ้าพระคุณยึดมั่น คือ การเมืองส่วนการเมือง ศาสนาส่วนศาสนา แต่หวังว่ารัฐบาลทั้งสองฝ่ายต่างทำเพื่อปกปักรักษาบุญกุศลในอนาคตให้แก่ชาวจีนทั้งหมดบทที่ห้า พุทธธรรมมุ่งสู่ตะวันตก สิบกว่าร้อน สิบกว่าหนาว รองเท้าพระของท่านเดินผ่านทวีปเอเชีย อเมริกา ยุโรป แปซิฟิก แอฟริกา มหาชนทั่วสิบทิศ ไม่ว่าสีผิวอะไรภาษาไหน ล้วนได้รับการต้อนรับจากพุทธธรรม ลงหลักปักฐานให้กับความเป็นสากลของพุทธศาสนา พร้อมกับการพัฒนาไพบูลย์ทางเศรษฐกิจไต้หวัน ประทีปพุทธธรรมโดดเดี่ยวดวงหนึ่งที่สืบต่อมาจากจีนแผ่นดินใหญ่เมื่อ สี่สิบ กว่าปีก่อน ภายใต้การสนับสนุนที่มีอำนาจทางเศรษฐกิจการค้าที่เข้มแข็ง ได้ทลายแนวกำแพงของเกาะ ออกสู่โลกภายนอก เริ่มตั้งแต่เขตเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในยุคปี ห้าสิบ สู่ญี่ปุ่น เกาหลี และทวีปอเมริกา แปซิฟิก ที่แอฟริกา ในยุคปี เก้าสิบ ท่านเจ้าพระคุณเองก็เริ่มจากวัยหนุ่ม วัยฉกรรจ์ วัยกลางคน ก้าวไปทีละก้าว เปิดเส้นทางไปสู่ความเป็นพุทธศาสนาสากล ในส่วนนี้วัดซีไหลในอเมริกา คือหลักแสดงระยะทางที่มีความหมายสำคัญยิ่ง วัดซีไหลตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของเมืองลอสแองเจลิสไปราว ยี่สิบ ไมล์ สวนสาธารณะมอนเทอรี หรือไต้หวันน้อย ราว ยี่สิบ นาที ต้นฤดูใบไม้ผลิในเดือนพฤษภาคม ลมพัดเย็นสบายยามเช้าของเมืองท่าขนาดใหญ่ทางฝั่งตะวันตกของอเมริกา กำลังทักทายนักท่องเที่ยวอย่างกันเอง นั่งรถจากสนามบินเลียบขึ้นทางด่วน ไปหนึ่งชั่วโมง ก็ค่อยๆปรากฏเนินสูงตรงหน้า บนเส้นทางภูเขาที่คดเคี้ยว เป็นเพียงเงาไม้พลิ้วระบำตามไหล่เขา แสงเจิดจ้าสาดเข้าม่านตาจากกำแพงสีเหลืองอร่าม กระเบื้องเงาแวววับ สีสันธรรมชาติของป่าเขาสดใสอิ่มเอิบขึ้นมาในฉับพลัน หลังจากนั้นราวหนึ่งนาที มองเห็นประตูวัดเด่นตระหง่านอยู่เหนือศีรษะ ประดับป้ายชื่อ วัดซีไหล โฝกวงซันวัดนี้ก็สร้างตามแบบวัดจีนในไต้หวันเลย แต่ไปปรากฏอยู่ที่ลอสแองเจลิส ประเทศอเมริกานะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร คุณผู้ฟังติดตามในตอนหน้าค่ะ วันนี้ดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆ ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ และพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ